วันนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการทำ ตุ้มตอนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขุยมะพร้าว ขุยมะพร้าวแช่น้ำไว้ ค้างคืนสักหนึ่งคืน แต่ในน้ำนี้จะผสมน้ำยาเร่งรากB1 นะคะ วิตามิน B1 ตัวนี้ ผสมลงไปประมาณ2ฝา เป็นน้ำยาเร่งราก จากนั้นได้มาก็ใส่ถุง ถุงนี้ขนาดเราใช้ขนาดนี้ค่ะ เพราะเราจะตอนกิ่งพวกฝรั่งมันกิ่งไม่ได้ใหญ่มาก ก็ใช้ ถุงขนาด3 นิ้วครึ่งคูณ6ก็เพียงพอละ เราก็ ตักใส่เลย ตักใส่ให้เกือบเต็ม ประมาณนี้ แล้วก็ บีบน้ำออก พอหมาดๆเดี๋ยวตอนเราจะ บีบน้ำอีกทีหนึ่ง แล้วก็หนังยางมัดเลย นี่เท่านี้ค่ะ เดี๋ยวตอนใช้เราก็จะกรีดแล้วก็ บีบน้ำออก แล้วก็ค่อยเอาไปห่อหุ้มนะคะ อันนี้ก็วิธีการทำตุ้มตอนแบบง่ายๆ ก็เดี๋ยวถ้าเอาไปตอนฝรั่งตอนไหนเดี๋ยวจะอัดคลิป มาให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ